จะมารีวิวต้นไม้กันนะครับ นี่นะครับ ต้นตรงนี้มีอยู่2ต้นนะครับ มาดูต้นอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือต้นพลูด่างนะครับ เพิ่งกำลังจะโตเลยครับ นี่รากเริ่มออกแล้วนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งครับ
Your morning eyes, I could stare like watching stars. I could walk
แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่
motel without a
ต้นหนึ่ง อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อวาน เพิ่งเอามาแช่รากยังไม่ออกนะครับ แต่เดี๋ยวมันก็น่าจะโตนะครับ แต่ว่ามีอีกนะครับ เดี๋ยวเราขอเก็บอันนี้ก่อน
I imagine we fell in love under moonlight skies with you.
โอเคนะ เราเก็บเรียบร้อยแล้วดูมีน้องแมงมุมด้วยนะครับ น่ารักมาก มีน้องแมงมุมด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้นหลักๆที่เราเลี้ยงกันครับ อยู่ในห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นต้นหลักๆที่เราเลี้ยงครับ ก็จะมีกระบองเพชร มีต้นนี้ไม่รู้ต้นอะไร แต่ว่าสวยดีเลยซื้อมาแล้วก็จะมีต้นมรกต กวักมรกตมั้ง มีพลูด่างครับ แล้วก็ต้นนี้ครับ เหมือนว่าใบใกล้ตายแล้ว แต่ว่าขึ้นอันใหม่มาแล้ว ส่วนนี้ครับก็ได้มาเหมือนกับเมื่อวาน แต่ว่าเริ่มมีงอกขึ้นมาหน่อยละ เล็กๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฉีดน้ำต้นไม้กัน เราจะให้น้ำต้นไม้แค่บางส่วน เพราะว่า บางตัวมันบางต้นมันไม่ต้องการน้ำเยอะ นี่ครับก็คือสภาพด้านบนเราจะฉีดอันนี้ก่อนเลย ให้มันมีความชุ่มชื้น โอเค เราจะให้ต้นไม้นี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ส่วนนี้ครับไม่ต้องให้นะครับ เพราะว่ามันนี่อยู่แล้ว แล้วก็ต้องเอากระดาษมาปิด เพราะว่าพอมันมีแสงเข้าไปมันจะเกิดเป็นเหมือนตะไคร่น้ำแล้วรากมันจะทำงานไม่ได้ นี่เนี้ยคือมันออกใบใหม่มาแล้วทุกคนเนี่ย แต่ว่าแบบมันตายอะทุกคน มันตายตอนที่กำลังจะออกมาเลย มันยังไม่ทันออกมาเลย มันจะตายแล้วอะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะเด็ดใบที่มันตายออกก่อนนะทุกคน เดี๋ยวนะ โอเค เราอาจจะต้องใช้กรรไกรนะ เราจะมาตัดออก โอเค ไปหากรรไกรก่อนทุกคน ไม่มียังไม่เจอกรรไกรเลย เราขอหากรรไกรนี่ไง เจอแล้ว ไปเราจะไปตัดใบนั้นกันนะทุกคน
I could stare like watching stars.
เอาจริงนะ ตอนนี้มันร้อนมาก แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับ คือต้นนี้ยังไม่ได้รีวิวนะ ต้นนี้ซื้อมาในราคา100 กว่าบาท จริงๆมันขึ้นใบตรงนี้นะครับ แต่ว่า มันมีคนไปโดน ไม่รู้ว่าใครไปโดนก็ไม่รู้ แล้วก็ ใบ มันก็หายไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ด ใบด้วยนะ แต่อย่างแรก เรารดน้ำก่อน ไม่ได้รดหลายวัน โอเค เราจะไม่รดตรงใบ เราจะรดตรงดินไปเลย โอเค เราแค่นี้พอ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดใบให้น้องเขากัน แล้วก็จะเช็ดไปเลยนะครับ ใช้มือเราเช็ดไปเลย เพราะว่าเป็นฝุ่นนะ แล้วพอฝุ่นหนาๆมันก็จะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้
My love will always stay by you.
โอเค เราเสร็จแล้วเราก็ล้างมือกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตัด ไปเลย ล้างกรรไกรให้สะอาด
It's stuck with you forever. So promise you won't let it go. I'll trust the universe will always bring me to you.
โอเค โอเค เราจะตัดออกทั้งก้านเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ต้นไม้เราเนี่ย เป็นไรด้วยนะ โอเค เราตัดออกไปแล้ว เราต้องหาที่วางกรรไกร ก็ออกมานะครับ นี่ครับ แล้วก็ ลงด้วย โอเค หลังจากนั้นก็ มาดูซิใบไง ดูดิทุกคนมันเหลืองแล้วอะ อันนี้คือเพิ่งขึ้นมาได้ไม่กี่วันเองนะ มันเริ่มเหลืองแล้ว ไม่เป็นไร แต่ว่าอากาศร้อนมาก เดี๋ยวเราอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำให้น้องครับ อันนี้ก็น้ำนะเนี่ย เราอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำแล้วก็เช็ดใบให้ด้วย โอเค ต่อไปเราจะขึ้นไปเช็ดใบกัน แล้วเดี๋ยวภารกิจวันนี้ก็คือ ย้ายต้นไม้ส่วนหนึ่งลงไปข้างล่างนะทุกคน ภารกิจในวันนี้
Your morning eyes, I could stare like watching stars. I could walk you by in a town without a thought. You'd be
แต่ตอนนี้ต้นนี้มันกำลังจะตายแล้วเดี๋ยว
If I took your hand
เราก็ต้องคอยดูนะ เพราะว่ามันหน้าร้อน แล้วก็นี้ด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างกัน เพราะว่ามันก็ฝุ่นเริ่มเกาะแล้วนะ
Moonlight skies with you. I think I'll picture us with the way the ocean's colors on your face. I'll leave my heart with your air. So let me fly
โอเค
Will you be forever with
ล้างเสร็จแล้ว เป็นดาบได้เลยนะเนี่ย ก็จะแช่น้ำไว้นะครับ โอเค เช็ดมือกันก่อน เดี๋ยวเช็ดเสร็จ โอเค อันนี้นะครับ เอาไว้ทำให้พอมันร้อน ไอ้น้ำมันก็จะขึ้นไปแล้ว อาจจะสร้างความชื้นได้ โอเค เดี๋ยวไปต่อ EP หน้าเราจะเอาไอ้พวกนี้ลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็อาจจะต้องย้ายพวกนี้ไปอยู่ในกระถางเดียวกันด้วย เพราะว่าพื้นที่มันอาจจะไม่พอ เพราะว่าเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างอาจจะนะ อาจจะได้ต้นไม้เพิ่มอีกนะครับทุกคน